สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้แตมจะเล่าเรื่องราวของต้นอ่อนทานตะวันนะคะมีประโยชน์อะไรบ้างนะให้แตมจะพูดคร่าวๆ แต่ก็ detail ทั้งหมดนะคะจะไว้ไว้ในใต้คลิปนี้นะคะต้นอ่อนทานตะวันนะคะมีประโยชน์นะก็คือเอ่อ มีโปรตีนสูงนะมีกรดอะมิโนนะคะจำเป็นต่อร่างกาย ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ ที่มีหน้าที่ผลิตเซลล์ในร่างกายซ่อมแซมเนื้อเยื่อนะของกล้ามเนื้อ และระบบประสาทรวมไปถึงกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้อย่างดีนะ มีไฟเบอร์สูงนะกระตุ้นการขับถ่ายได้อย่างดี มีสังกะสีนะในปริมาณสูงนะซึ่งอันเนี้ยกำลังจะบอกว่า มันจะเป็นประโยชน์กับสูงวัยนะเหมือนกับเจแตมเนี่ยสาวๆนะหนุ่มๆนะกระตุ้นนะฮะ การ บำรุงตัวตัวอสุจิระบบสืบพันธุ์ในเพศชายด้วย มีมากมายหลากหลายเรื่องราว เดี๋ยวแตมจะใส่เอาไว้ใต้ลิงก์นี้เพราะแตมทำคลิปสั้นๆนะเพราะงั้นแล้ว อยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าวันนี้นะคะอยากทุกคนน่ะแนะนำให้ทุกคนมา เพาะต้นอ่อนทานตะวันทานเองทำตามที่แตม ทำเนี่ยมันง่ายๆเองนะคะแล้วก็เมล็ดทานตะวันนะคะหนึ่งถุงนะคะเอ่อเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะก็ถ้าอยากจะสั่งกับเจแตมก็ได้แตมก็มีนะแตมก็มีไว้หลายถุงนะสั่งกับแตมได้เลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะบวกค่าส่งนะห้าสิบบาทนะคุณจะได้ทานต้นอ่อนทานตะวันหูเป็นสิบสิบตะกร้าเลยนะเออมันก็เป็นเรื่องราวที่ดีงามมากนะแล้วมันจะมีความสุขนะตอนที่เราตัดต้นอ่อนนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องดู detail ดูรายละเอียดทั้งหมดนะใต้คลิปนี้นะคะฝากเอาไว้นะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจแตมแล้วก็บ้านสวนละลาเทพด้วยนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันดีงามจ้า เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ